สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำก็โดนแรงเทขายนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยปัจจัยที่เข้ามากดราคาทองคำนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีหลายปัจจัยด้วยกันนะคะหนึ่งเลยก็คือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของความคืบหน้านะคะของวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยค่อนข้างที่จะประกาศออกมาในหลายๆบริษัทที่กำลังทำการทดลองอยู่ณเฟสที่สามนะคะก็มีการประกาศนะคะประสิทธิภาพต่างๆของตัวตัววัคซีนที่มีการทดลองนะคะก็มีการประกาศไปกว่าสามบริษัทนะคะซึ่งก็ มีการคืบหน้าในหลายๆที่แล้วก็ประสิทธิภาพในค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามากดราคาทองคำนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ราคาทองคำเนี่ยมีการโดนแรงเทขายจาก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญแล้วก็มีการหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วก็สามารถที่จะลงมาทำจุดต่ำสุดนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญและล่าสุดตอนนี้นะคะขณะที่รายงานอยู่ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะคะก็ถือได้ว่าต่ำสุดนะคะในในช่วงเช้าของวันนี้แล้วนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ปัจจัยที่เข้ามากดราคาทองคำนะคะก็คือทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการประกาศนะคะตัวเลขเศรษฐกิจในส่วนของภาคการผลิตนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและก็บริการเบื้องต้นนะคะซึ่งตัวเลขเนี่ยออกมาดีกว่าที่คาดการไว้แล้วก็ถือได้ว่าดีสุดในรอบประมาณสามปีเลยก็ว่าได้นะคะตัวเลขภาคการผลิตเบื้องต้นในส่วนของ พี เอ็ม ไอ เบื้องต้นแล้วก็ พี เอ็ม ไอ บริการนะคะมีการ ดีดตัวขึ้นนะคะจาก ห้าสิบหกจุดสาม นะคะดีดขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะคะโดยที่การที่ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและบริการตรงนี้เนี่ยยืนณระดับ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการขยายตัวนะคะอยู่ในภาวะการขยายตัวของภาคเศรษฐกิจและบริการนั่นเองนะคะโดยที่ พี เอ็ม ไอ นะคะภาคการผลิตเบื้องต้นค่ะดีดตัวจาก ห้าสิบสามจุดสี่ นะคะขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด แล้วก็ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการเบื้องต้นก็มีการดีดตัวจาก ห้าสิบหกจุดเก้า นะคะขึ้นไปอยู่บริเวณ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะคะก็ถือได้ว่าทุกตัวของ พี เอ็ม ไอ นะคะไม่ว่าจะเป็นภาคบริการหรือว่าภาคการผลิตเบื้องต้นนะคะมีการดีดตัวขึ้นมาเนื่องจากว่า ทางด้านของสหรัฐนะคะภาคการผลิตแล้วก็ตัวเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะมีการขยับขึ้นมาถึงแม้ว่า คนที่ผู้ติดเชื้อผู้ป่วยเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นแต่ภาคบริการภาคเศรษฐกิจต่างๆก็มีการขยายตัวด้วยเช่นกันนะคะตรงนี้เป็นปัจจัยเมื่อวานนี้ที่ทำให้ราคาทองคำนะคะมีการหลุดแนวรับสำคัญนะคะแล้วก็มีโดนแรงเทขายซ้ำลงมานะคะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งเราคงไม่ลืมนะคะเพราะว่าในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยความคืบหน้าของตัว ตัววัคซีนนะคะที่ใช้ต้านไวรัสเนี่ยก็หลายๆบริษัทนะคะมีการเปิดเผยนะคะประสิทธิภาพของวัคซีนออกมาซึ่งล่าสุดแอสตราเซเนกานะคะได้มีการประกาศนะคะประสิทธิภาพของตัววัคซีนที่ทางด้านบริษัทมีการทดลองนะคะว่ามีประสิทธิภาพกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะมีการออกมาประกาศว่าผลเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะคะก็เมื่อวานออกมายืนยันแล้วที่บริเวณ เก้าสิบ นะคะอันนี้ก็ทำให้ มีช่วงนี้นะคะวัคซีนต่างๆเนี่ยเริ่มที่มีที่จะมีการพัฒนาออกมาหลายๆบริษัทนะคะแล้วก็ทางด้านของ Pfizer Incorporated เองเนี่ยก็ได้มีการ จดทะเบียนนะคะขอไปที่ทางด้านของ เอฟ ดี เอ หรือว่าสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐนะคะเพื่อที่จะจดทะเบียนนะคะ เป็นตัวยานะคะที่จะใช้ในกรณีฉุกเฉินนะคะซึ่งถ้าหาก เอฟ ดี เอ เนี่ยมีการอนุมัตินะคะก็จะสามารถที่จะแจกจ่ายนะคะแล้วก็วัคซีนตรงนี้ให้กับประชาชนได้โดยเฉพาะ กลุ่มคนแรกที่จะได้รับก็คงจะเป็นกลุ่มบุคลากรทางด้านการแพทย์นะคะซึ่งค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูงนะคะแล้วก็อาจจะตามมาจาก ผู้ที่มีผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพตามมาแล้วก็ตามมาด้วยกลุ่มประชาชนต่างๆนะคะแล้วก็คงสุดท้ายคงเป็นในส่วนของวัยรุ่นบุคคลวัยรุ่นที่ยังคงมีสุขภาพแข็งแรงนะเนี้ยก็จะตามมาเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆสองตัวนะคะที่เป็นปัจจัยกดให้ราคาทองคำค่ะมีการขยับตัวลงมาเมื่อวานนะคะแล้วก็ยังมีอีกปัจจัยนะคะที่ก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยที่กดอยู่นะคะตอนนี้ก็คือหลังจากที่คุณสตีเวนมนูชินนะคะทางด้านของรัฐมนตรีคลังนะคะได้มีการ เขียนจดหมายนะคะขอเงินคืนจากทางด้านของเฟดนะคะ เราต้องย้อนกลับไปว่า ทางด้านของคุณมนูชินนะคะได้มีการเขียนจดหมายถึงทางด้านของคุณพาเวลนะคะในช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ย ตัดสินใจนะคะคลังเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ต่อนะคะโครงการเงินกู้ของเฟดสำหรับเยียวยาตัวโควิดนะคะซึ่งวงเงินเนี่ยกว่า สี่จุดห้า แสนล้านนะคะอันนี้ก็จะซึ่งตรงมาตรการตรงนี้จะหมดอายุนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะอันนี้เราต้องจับตารอดูเพราะว่าในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะทางด้านของรัฐมนตรีคลังนะคะคุณสตีเวนมนูชินแล้วก็ทางด้านของประธานเฟดนะคะคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยจะมีการเข้าชี้แจงนะคะกับ คณะกรรมาธิการนะคะในวันที่หนึ่งธันวาคมเพื่อที่จะชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินงานของเฟดแล้วก็ของรัฐบาลเกี่ยวกับการเยียวยาประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจตรงนี้นะคะอันนี้การเข้าชี้แจงรอบนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกหลังจากที่ทางด้านของคลังนะคะได้มีการตัดสินใจที่จะไม่ต่อวงเงินกู้ให้กับทางด้านเฟดนะคะอันนี้เราก็คงต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าทางด้านของเฟดเองเนี่ยก็มีการค้านนะคะเต็มที่เลยว่าจะเอาเงินตรงนี้กลับไปไม่ได้เพราะถ้าถ้าเกิดว่าไม่ต่ออายุจริงๆเงินตรงนี้ต้องคืนให้กับสภาคองเกรสนะคะนั่นหมายความว่า เงินนะคะหรือว่าตัวเงินที่จะทางด้านของเฟดเนี่ยประสิทธิภาพของเฟดที่จะอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบนั้นมาน้อยลดน้อยลงไปด้วยนะคะเราก็ต้องรอดูว่าในวันที่หนึ่งนี้นะคะจะมีการชี้แจงออกมายังไงระหว่างทางด้านของรัฐมนตรีคลังแล้วก็ทางด้านของประธานเฟดที่จะเข้าชี้แจงนะคะนี่ถือได้ว่าเป็นปัจจัยที่ต้องจับตารอดูนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทางด้านของเฟดต้องคืนเงินให้กับทางด้านของสภาคองเกรสจริงๆเนี่ยอาจจะส่งผลนะคะกระทบนะคะต่อราคาทองคำเพราะว่าถ้าเกิดต้องคืนจริงเงินที่หรือว่าเครื่องมือต่างๆที่ทางด้านของเฟดจะต้องใช้นะคะนั่นหมายความว่าเม็ดเงินที่เฟดมีที่จะอัดฉีดเข้าสู่ระบบนั้นจะลดน้อยลงก็อาจจะส่งผลกดดันนะคะเป็นเป็นปัจจัยที่จะกดดันต่อราคาทองคำนั่นเองนะคะคงต้องติดตามกันต่อเนาะสำหรับประเด็นนี้นะคะแล้วก็ ปัจจัยนี้นะคะก็คงต้องเป็นปัจจัยที่ทางด้านของ ประธานาธิบดีคนใหม่นะคะก็คือคุณไบเดนเนี่ยกับรัฐมนตรีคลังคนใหม่นะคะจะต้องสานต่อนะคะโดยที่ก็มีรายงานนะคะว่าทางด้านของ Wall Street Journal นะคะมีการรายงานว่าคุณไบเดนนะคะมีการ จองที่จะให้ทางด้านของคุณเยเลนนะคะเจเน็ตเยเลนนะคะประธานเฟดคนก่อนนะคะเตรียมที่จะมานั่งรัฐมนตรีคลังคนใหม่ให้คุณไบเดนนะคะเพราะว่าหลังจากที่คุณไบเดนนะคะได้มีการลงรับสมัครนะคะเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือคุณเยเลนนะคะที่สนับสนุนแล้วก็มีการเตรียมข้อมูลต่างๆนะคะเกี่ยวกับการสรุปสภาวะเศรษฐกิจนะคะให้สรุปข้อมูลตรงนี้หรือหรือว่าสนับสนุนทางด้านของคุณไบเดนนั่นเองก็มีการรายงานนะคะว่ารัฐมนตรีคลังคนใหม่อาจจะเป็นคุณเยเลนที่เข้ามาสานต่อในเรื่องของประเด็นนี้ด้วยนะคะเราคงต้องติดตามในส่วนของประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะอาจจะส่งผลนะคะต่อราคาทองคำได้นั่นเองนะคะแล้วก็ ปัจจัยนะคะที่จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของวันนี้นะคะในส่วนของเวลาสามทุ่มนะคะเป็นดัชนีราคาที่อยู่อาศัยนะซึ่งตัวเลขเดิมที่มีการประกาศเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคาดการรอบนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์จริงๆเนี่ยน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ข้ามไปในช่วงเวลาสี่ทุ่มนะคะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะซึ่งตัวเลขเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดเก้า นะคะรอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ เก้าสิบแปด นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็ยังมองว่าน่าจะหนุนกับราคาทองคำนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะยังอยู่ในช่วงเวลาสี่ทุ่มนะคะเป็น ดัชนีภาคการผลิตของเขตริชมอนด์นะคะ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ คาดการณ์มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ ยี่สิบห้า นะคะ ถ้าเกิดออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะหนุนราคาทองคำนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ในส่วนของตัวเลขที่จะมีการประกาศมองคาดการณ์ว่าน่าจะหนุนกับราคาทองคำเกือบทั้งหมดทั้งสามตัวเลยก็คงต้องรอติดตามนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาขอคำแนะนำจากอาจารย์ปุ้ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานนี้สามารถที่จะหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญลงมาได้เนี่ย เช้านี้นะคะก็เริ่มที่จะโดนแรงเทขายอีกรอบหนึ่ง วันนี้อาจารย์มีมุมมองแล้วก็มีกรอบในการลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับ หลังจากที่เคยเตือนกันไว้เมื่อวานนี้นะครับ ว่าถ้าหลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญลงมาแล้วเนี่ย ราคาทองคำเนี่ยมันจะปรับตัวลงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นะดังนั้นเนี่ยเมื่อคืนวานเนี่ยมันหลุดลงมาด้วยนะครับนะก็ส่งผลให้มีแรงขายค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ นะเมื่อวานทำจุดต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ นะครับนะวันนี้วันนี้ก็มีการทำนิวโรอีกครั้งหนึ่งนะคือหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญลงมาแล้วนะครับ มุมมองค่อนข้างจะเป็นลบนะครับในช่วงนี้นะครับนักลงทุนอาจจะต้อง เก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับ หลังจากที่หลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญลงมาเนี่ยนะครับณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยบริเวณดังกล่าวเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยมันเป็นแนวต้านไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย หากราคามันยังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปยืน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้เนี่ย ให้ให้เก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับนะอย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะมีรอบจังหวะของการ rebound ระยะสั้นๆขึ้นมานะครับแต่ก็ยังไม่น่าจะดีดตัวได้มากนักนะครับเนื่องจากว่า เนื่องจากสัญญาณที่เป็นลบเนี่ยนะฮะนักลงทุน นะที่เขาเก็งกำไรเนี่ยนะฮะเขาจะมีมุมมองที่ที่มองไปในทิศทางที่เป็นลบหรือเป็นขาลงนะฮะดังนั้น ก็จะมีการตั้งออเดอร์ขายนะฮะในส่วนที่ ตามกรอบแนวต้านไว้เนี่ยดังนั้นเนี่ย เมื่อราคาดีดตัวเข้าใกล้แนวต้านเนี่ยมักจะไม่ค่อยผ่านนะครับ ในช่วงที่มีการ เทขายแรงๆลงมาอย่างนี้นะฮะก็ มีจังหวะที่ rebound ขึ้นไปก็จะโดนขายลงมานะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยจะดีดตัวได้ไม่มากนะครับดังนั้นนักลงทุนอาจจะต้องสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับหากราคามีการเคลื่อนตัวหรือ ขยับตัว ขึ้นไปนะฮะในลักษณะของการ rebound นะฮะอาจจะมีการเคลื่อนตัวเข้าหาแนวต้านเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะเปิดเก็งกำไรในทิศทางขาลงไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของแนวรับนะครับสำหรับรอบนี้นะครับเราก็มองว่า ราคาเนี่ยอาจจะ เคลื่อนตัวหรือขยับตัว นะฮะเข้าใกล้ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ ก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรากลับไปดูกราฟเทคนิคของ Dollar Index นะครับ Dollar Index นี้นะครับมีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆว่า ใน ระยะหนึ่งหรือสองสัปดาห์นี้เราอาจจะเห็น Dollar Index เนี่ยมันขยับตัวขึ้นนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าดอลลาร์เนี่ยจะอยู่ในโซนที่กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะดังนั้นในในระยะหนึ่งหรือสองสัปดาห์นี้ เราอาจจะเห็น ราคาทองคำเนี่ยดีดตัวได้ไม่มากนะครับ ดังนั้นนักลงทุนอาจจะต้องมาเปิดเก็งกำไรในทิศทางขาลงเมื่อราคาเคลื่อนตัวเข้าหาแนวต้านนะครับนะโดยมีกรอบแนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ นะครับซึ่งซึ่งสองแนวนี้ก็น่าจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะระหว่างวันจะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ ไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญนะครับซึ่งซึ่งกรอบนี้เป็นกรอบที่เข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นๆได้เท่านั้นนะครับไม่ไม่ ยังยังไม่ไม่ใช่จุดที่จะเข้าซื้อ ที่ที่เป็นลักษณะของการเก็งกำไร long term นะครับนะก็ก็คงจะต้อง เก็งกำไรระยะสั้นนะฮะหากหากจะเล่นฝั่งซื้อนะครับ ในส่วนของการเก็งกำไรในทิศทางขาลงเนี่ยนะครับนะอันเนี้ย ยังสามารถที่จะถือระยะ ยาวได้นะครับ นะ มาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับภาพรวมเนี่ยสัญญาณยังค่อนข้างจะเป็นลบอยู่นะครับราคาเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้น zero line นะครับนะสัญญาณของ แมค ดี เนี่ยเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้น zero line นะครับ สัญญาณของเส้นค่าเฉลี่ยทั้งระยะสั้นระยะกลางเนี่ยนะครับนะเริ่มตัดตัว ทิ้งตัวกันลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ เคลื่อนตัวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ นะครับแต่ว่าสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เนี่ย มีสัญญาณที่บ่งบอกว่ามีแรงขายมากเกินไปนะครับดังนั้นอาจจะมีการ rebound ขึ้นระหว่างวันนะก็ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าการ rebound ขึ้นระหว่างวันเนี่ยมันมันไม่ไม่น่าจะดีดตัวขึ้นได้มากนักนะครับ และโดยกรอบแนวต้านของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยก็จะอยู่แถวๆบริเวณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ในขณะที่แนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึง สองหมื่นหกพัน ห้าสิบ บาทนะครับนะอันนี้จะเป็น กรอบแนวรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับการเข้าซื้อเก็งกำไรนะครับใน ถ้าเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ราคาเนี่ย มันเคลื่อนตัวเข้าหาแนวรับนะฮะแล้วก็เก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นนะครับเก็งกำไรในทิศทางระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับในส่วนของแนวต้านนะครับ ราคามีการเคลื่อนตัวหรือขยับตัวเข้าหาแนวต้านนักทุนอาจจะต้อง เปิดเก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับนะก็ฝากนักทุนนะครับในช่วงนี้นะฮะระยะสั้นระยะกลางเนี่ยเป็นขาลงนะครับการดีดตัวขึ้นอาจจะทำได้ไม่มากนะครับนะเก็งกำไร เน้นนะฮะเน้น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 เก็งกำไรในทิศทางขาลงไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์มองว่าการเก็งกำไรในทิศทางขาลงตอนนี้ได้เปรียบนะคะ ก็คงต้องรอจังหวะที่ราคานะคะ มีการ rebound ตัวขึ้นไปถึงแม้ว่าจะเป็นการ rebound ในระยะสั้นๆนะคะ โดยที่ให้แนวต้านไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะคะ ถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย สามารถที่จะเปิดหน้าขายลงมาเพื่อที่ที่ที่จะลงมาทำกำไรด้านล่างนะคะ ให้แนวรับไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ ถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญนะคะ นักลงทุนสามารถเก็งกำไรนะคะ ตามทิศทางแล้วก็กรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ